ก็ขอฝากคติธรรม 19 ที่สุดในโลกเอาไว้นะว่า วิธีเรียกทรัพย์ที่แม่นยำที่สุดในโลก คือการทำบุญให้ทาน วิธีเสริมสวยที่ได้ผลที่สุดในโลก คือรอยยิ้ม ความดีที่ประเสริฐที่สุดในโลก คือกตัญญูกตเวที การปลดปล่อยตัวเองที่เร็วที่สุดในโลก คือการปล่อยวาง การทำลายคุณธรรมแห่งตนที่เร็วที่สุดในโลก คือความเห็นแก่ตัว ความสูญเสียที่สาหัสที่สุดในโลก คือการเอาเปรียบผู้อื่น หมอดูที่เก่งกาจที่สุดในโลก คือกฎแห่งกรรม พิธีสะเดาะเคราะห์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก คือการสำนึกขอขมากรรม วิธีต่ออายุที่ได้ผลที่ดีที่สุดในโลก คือการละเว้นจากชีวิตผู้อื่น บ่อที่ถมยากที่สุดในโลก คือบ่อแห่งตัณหา บ่อแห่งความโลภ ไฟที่ยากที่จะดับที่สุดในโลก นั่นคือไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งความโกรธ สิ่งที่ทำให้คนมัวเมา ยิ่งกว่าการดื่มสุราที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดในโลก นั่นคือความหลง ความมืดที่จุดแสงไฟให้สว่างได้ยากที่สุดในโลก คือกามคุณ ความงมงายที่ฝังแน่นที่สุดในโลก คืออัตตาตัวตน ตัวกูของกู ตัวเราของเราเนี่ย ความผันผวนที่ยากคำนวณที่สุดในโลก คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงที่มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ความสุขที่ราคาถูกที่สุดในโลก คือช่างหัวมัน ภัยพิบัติที่ยาวนานที่สุดในโลก คือการเวียนว่ายตายเกิด สันติภาพที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดในโลก คือการให้อภัย และความสุขอันยาวนานที่สุดในโลก คือการหลุดพ้นจากห้วงทะเลทุกข์ ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย และบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะ ขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรอง อย่าได้พ้องผ่านหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆไม่แผ่วพาน พระสัทธรรมอภิบาล ถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ